สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ TGR Workshop สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพยายามทำลายโมเดลที่หมกอยู่ให้หมดไป ด้วยการนำมันมาทำสีให้หมดนั่นเอง และเหยื่อ เอ้ย โมเดลในวันนี้ที่เราจะมาทำสีก็คือโมเดลของเหล่าคนเหล็ก Necron จากจักรวาล Warhammer 40K โมเดลชุดนี้เรียกได้ว่าหมกมากำลังดีเลยนะครับ หมกมาได้เป็นเวลา 1 ปีแล้ว ก็ว่าจะใช้โอกาสนี้มาทำสีให้มันเสร็จๆไปสักทีนะครับ และเพื่อเป็นการเติมไฟให้กับตัวเองก็เลยลองสั่งอุปกรณ์เกี่ยวกับการ paint หลายๆ อันมาทดลองดู ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะ work ไม่ work ยังไง เดี๋ยวตอนจบจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน แล้วถ้าใครเกิดสนใจอยากหามาใช้บ้าง ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างไปได้เลย สำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมเลือกมาก็คือ ถังล้างพู่กัน multifunction ราคา 140 บาท ปกตินั้นผมจะใช้ถ้วยมาม่าเป็นที่ล้างพู่กันอยู่แล้ว แต่หลังจากทำพู่กันบานไปหลายอันเพราะว่าจุ่มพู่กันทิ้งไว้ ก็เลยเลือกที่จะลองซื้อถังล้างพู่กันมาใช้ดู โดยตัวฝานั้นสามารถนำมาใช้เป็นฐานได้ จึงไม่ต้องกลัวว่าจะทำน้ำหก และในส่วนที่ก้นถังนั้นก็มีพลาสติกเป็นซี่ๆที่เราสามารถล้างสีออกจากพู่กันได้ โดยแค่ปาดมันไปมาเท่านั้น ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นที่ปาดให้น้ำไหลออกจากพู่กันนั่นเอง แต่ส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คงเป็นส่วนที่สามารถปักพู่กันหลาย ๆ ขนาดที่อยู่ตรงขอบของถังได้ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือ Wet Palette หรือจานสีแบบเปียก 160 บาท ปกติผมก็จะใช้จานสีตามโรงเรียนทั่วไปนะฮะ แต่ว่าหลังจากที่ได้เห็นคนทำโมเดลหลาย ๆ คนใช้ Wet Palette นะครับ จากในคลิป YouTube ที่ดู ก็เลยอยากหามาใช้บ้างนะฮะ โดยตัวของ Wet Palette นั้นก็ประกอบไปด้วยฟองน้ำแล้วก็กระดาษไข ซึ่งก็จะช่วยให้สีของเราไม่แห้งเร็วเกินไป เมื่อเทียบกับจานสีแบบปกติ และพอใช้เสร็จแล้วก็สามารถทิ้งกระดาษไขไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำความสะอาด ซึ่งที่ซื้อมานะฮะก็มีมาให้แล้วถึง 30 แผ่น แล้วก็จะหามาเพิ่มเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ และสุดท้ายก็คือพู่กันอันละ 20 บาท ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็ไม่มีทางที่มันจะดีเท่ากับพู่กันอันละหลายร้อยได้นะครับ แต่สำหรับผมที่เป็นคนที่ดูแลพู่กันไม่ค่อยได้นะฮะคิดว่าการใช้ของถูกๆแบบใช้แล้วพังแล้วไม่เสียดายเนี่ยอาจจะคุ้มกว่าก็ได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าพู่กัน 20 บาทเนี่ยจะเป็นยังไง กลับมาที่เหล่า Necron กัน ผมได้ทำการรองพื้นด้วยสีดำไปเรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็มาเริ่มด้วยการ dry brush กันก่อนเลย หรือการใช้แปรงพู่กัน จุ่มสีแล้วปาดบนกระดาษให้เหลือสีเพียงเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นก็นำไปปัดบนตัวของโมเดล ซึ่งปกตินะฮะผมจะเทสีไว้ในกระดาษนะครับ แต่คราวนี้ผมลองเทสีไว้ใน wet palette แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าไม่ต้องใช้สีเยอะเหมือนกับครั้งก่อนๆที่ไม่ได้ใช้เจ้า wet palette นั่นเองนะครับ เพราะว่าสีที่เทไว้มันก็จะแห้งช้านะฮะ เพียงแค่ขั้นตอนนี้ขั้นตอนเดียวเนี่ยเหล่า Necron ของเราก็ดูเหมือนเหล็กขึ้นมาในทันที ต้องขออภัยเรื่องมุมกล้องด้วยนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องเนี่ยพังนะฮะ ก็เลยจัดมุมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หลังจากที่ได้สีที่เหมือนกับเหล็กแล้วนะครับ เราก็ใช้สีของ Citadel ที่เป็นโทนสี Cryptek Armor Shade ซึ่งเป็นเหมือนกับสี Official ของเหล่า Necron นั่นเอง ซึ่งนอกจากสีนี้แล้วก็ได้ใช้สีทองและสีทองแดงหลายๆโทน ในการย้ำลงไปตรงรอยแกะสลักเพื่อให้มันเด่นชัดยิ่งขึ้น ในส่วนของลูกแก้วนั้นตอนนี้ขอลงด้วยสีขาวไว้ก่อน และหลังจากนั้นก็ทำการเก็บรายละเอียดชิ้นส่วนต่างๆ ที่ควรจะเป็นสีดำ เช่นตัวปืนและสายไฟ กลับมาที่สีขาวอีกที จริงๆแล้วจุดเหล่านี้นั้นต้องเป็นสีเขียว ซึ่งผมก็จะใช้สี Tesseract Glow ของ Citadel ทาทับลงไปในส่วนสีขาวอีกที เท่านี้ตัวบอส Necron ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมเพิ่งมาคิดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะทำสีโมเดลทุกตัวไปพร้อมๆกันนะฮะ แบบว่าสมมติทาสีขาวตัวหนึ่งก็ทาสีขาวให้ครบทุกตัวไปเลย คิดว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นตั้งแต่แรกนะครับ ผมอาจจะทำโมเดลทั้งหมดนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าถามส่วนเรื่อง base นะครับ จะเห็นว่ายังไม่ได้ทำสีตรงตัวฐานเลยนะฮะ การทำ base เนี่ยต้องงัดอุปกรณ์ออกมาเยอะนะครับ ก็เลยกะว่าจะรอทำสีโมเดลให้ครบทุกตัวก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาทำ base ทีเดียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่ทำวิดีโอนี้ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้นะฮะ มันเริ่มเกินเวลาจะเกินเดือนนี้ไปแล้วนะครับ กลัวว่าจะไม่มีเวลาไปทำวิดีโออื่นก่อนนะฮะ ก็วันนี้ก็เลยขอทาสีแค่ตัวเดียวก่อนละกัน สำหรับเหล่าอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่ถูกใจที่สุดเนี่ยก็คือตัว wet palette นะฮะ ก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ รู้สึกว่าพอใช้แล้วชีวิตสบายขึ้นนะครับ ส่วนถังล้างพู่กันก็โอเคนะฮะ แต่รู้สึกว่าอาจจะใหญ่ไปนิดนึง อาจจะเป็นเพราะโต๊ะของผมมันเล็กนะฮะ บวกกับว่าผมเนี่ยต้องเอามันไปตั้งเบียดกับกล้องด้วย ก็เลยรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึง ส่วนตัวพู่กันนะครับสำหรับราคา 20 บาทเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ สามารถนำมาทาสีในส่วน detail เล็กๆ อย่างลูกตาได้อย่างสบายนะครับ แต่หลังจากที่ลองใช้เนี่ยขอแนะนำว่าไม่ให้ใช้กับสีทามิยานะครับ ไม่รู้ว่าทำไมพอเอาพู่กันนี้ไปแตะกับสีทามิยาปุ๊บเนี่ย ขนมันก็เริ่มหลุดออกมาทันทีเลยนะฮะ แต่ใช้กับสีของ Citadel กับ Vallejo ได้สบายๆนะฮะสำหรับสี Vallejo เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันอ่านว่าวาเลโจหรือ Vallejo กันแน่นะครับ ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็ช่วยบอกหน่อยละกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยผมก็ list อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ในวิดีโอที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับ ก็สามารถตามไปตำกันได้ สำหรับวิดีโอทาสี miniature ก็จะจบลงเท่านี้ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าลืมไปเลยนะครับว่าการทาสี miniature เนี่ยมันสนุกแค่ไหน แล้วก็เหนื่อยแค่ไหนด้วยนะครับ ปวดคอมากเลย แล้วถ้าเกิดคุณสนใจจักรวาลของ Warhammer นะครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปเนื้อเรื่องที่ผมทำไว้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ